มีไม่มีปัญหาอะไรนะ
ครับเอาใหม่ครับ
อืมไว้ไว้สู้กันนะเอาไว้สู้กันต่อไปอ้าวฝากติดตามกันหน่อย
ครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับไฟต์หน้าจะทำให้เต็มที่กว่านี้ครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูนี่อัศวเทพนะฮะนี่ทีมงานเอาไปดูสมิงแดงหน่อยไม่ทางไหน ไปดูครับนี่ตัวใหญ่กำลังจะขึ้นเวทีแล้วนะครับตัวใหญ่ นี่ครับทีมงานมากันตึมเลยอ่านี่ไปนี่เลย ไปดูสมิงแดงหน่อยนี่ นี่ครับ ทีมงานพรัญชัยมาด้วยนะ นี่มีเจ้าถึกนะถึกพรัญชัย นี่พี่วิทยานี่ก็มาด้วยฮะทีมงาน อ่ะเป็นไงบ้างสมิงแดงวันนี้
ครับ
มันมีเจียวจ้ามันมีเสียวมีตกใจได้ไหม
ใช่ มีตกใจครับ
ฮะ
ตกใจอยู่ครับ
<laughs> ไอ้ลูกล้มนั่นเป็นไงลูกล้มนั่น ตกใจเลยนะ
ใจเสีย
เห็นหันลึกลักลึกลักมองทางมุมมองทางที่วิทแต่ว่าเราก็คุมเกมได้หมดนะแล้วเราอาศัยวันนี้เราชนะลูกไหนลูกลูกลูกยุกวงใน
ลูกเขาพีเคลูกเขา
เขาจะเขาจะ
ลูกเข่าใช่ไหม
เขาในพีเค
แล้วเราหนักลูกลูกหนักเราหนักกว่าเขาอะนะ
ชนะลูกเดินด้วยนะ
ลูกเดินใช่ไหมเออนี่ชนะมากี่ไฟต์แล้ว
เขาเพิ่งจะเพิ่งเพิ่งเพิ่งแจ้งเกิดได้
เพิ่งกลับมาเกิดนะเออเห็นเออมีเสียกงเสียไกลคอมาด้วยมีอาชีพด้วยเหรอ อ๋อพี่อู๊ดพี่อู๊ดเป็นตัวแทนอากี่หมื่นพี่อู๊ด
ครับอัดฉีดก่อนต่อยหนึ่งหมื่นนะ
อ่าหนึ่งหมื่นบาทก็โอเคแล้วก็ค่าน้ำอ่าค่าน้ำมันรถกลับไป
เอาถ่ายรูปนะ
อ่าค่าน้ำมันรถกลับไปนครศรีธรรมราช
เอามาก้อนมา <laughs> วันปุ๊บเหรอ
ลูกหลาน เดี๋ยว
สองหมื่นลูกชายวิทยาอีกหมื่นหนึ่ง
นี่ครับลูกชายเจ้าสมิงแดงนะครับผม
อ๋อลูกชายนี่ทำไอ้น้ำพริกแกงขายอยู่
สมิงแดงครับผม
อ่าเดี๋ยวเอาเอาเอานี่พี่พี่พี่อุดรแล้วก็พี่วิทยา
ครับก็ได้อาชีพนะครับหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
โอเคนี่พี่พี่จักรวัฒน์ถ่ายรูปก่อน
อุดรนะครับผมได้ขอขอหน่อยนะตอนนี้
อ่ารองร้อนมาทันพอดีเลย
เดี๋ยวนะ ทำพอดีทำพอดีทำพอดี
นี่หลังเกมนะฮะก็
โอเค
ชกกันสนุกนะชกกันสนุก
โอเคอ่ะ
เอายัง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่เค
เดี๋ยวยังคุยไม่จบเลย
เอาเอาเลยครับ
อ่ะไปไปต่อเป็นไงวันนี้คิดว่าเราเก็บชัยชนะได้มาอีกถือว่ากลับมาแกล้งแกล้งเกิดนะ ถ้าร่างกายวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ยัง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 ไม่ค่อยตอนเท่าไหร่ครับก็เขาหยุดนานด้วยครับ
เออเดี๋ยวถ้าเขาฟิตมาดีๆก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
ครับก็วันนี้เดินตั้งใจชกให้สนุกด้วยครับ
อืมแต่เราเราได้ลูกเดินอยู่แล้วเดินแล้วเราก็ทำได้ด้วยนะวิวนะ
ครับ
ทำได้ก็เอาขอ
วันนี้แจ้งเกิดแจ้งเกิดไหม
ก็ ไฟที่แล้วแจ้งเกิดแล้วไฟนี้ก็
อ๋อไฟนี้ก็เกิดยิ่งกว่าแก้เพิ่มแก่อีกนะ
ครับ ครับจำเป็น
เกิดสองครั้ง
เอาขอบคุณใครบ้างเนี่ย
เอา
ก็ขอบคุณ นาวิทที่กิ๊กแล้วก็
ครับ
พี่ๆในค่ายปราชัยที่ช่วยมาให้ครับแล้วก็
ครับ
เออ
แล้วก็ขอบคุณ นานาอู๊ดกับเสียไกลด้วยครับที่
อ่า อ่า
อาชีพแล้วก็คอยสนับสนุนครับ
อ่าอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบแปด
อยู่จังหวัดไหน
จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์หน่อยได้ไหมพูดพูดใต้ได้ไหม
สุราษฎร์นะครับ เด็กสุราษฎร์
แหล่งใต้แหล่งใต้เลยพี่
อ่าแหล่งใต้หน่อยแหล่งใต้นะ
ก็วันนี้ครับก็ทำสำเร็จนะครับก็ ขอบคุณทุกคนดี คอย เป็นกำลังใจให้ครับก็วันนี้ทำได้เลยครับ
อ่าลูกหลานชาวสุราษฎร์
อาพี่โอ๊ตผู้สนับสนุนหลักเป็นไงวันนี้
เทอุดวันนี้อาชีพเท่าไหร่ครับอาชีพเท่าไหร่
ครับก็ ก็ อัดฉีดก่อนต่อยสองหมื่นครับ
โอ้โหแล้ว
โอ้สองก่อนแต่สองหมื่นชนะน็อกได้อีก
ครับผม ก็ครับกระดูกมวยเราเราเรายังน้อยอยู่ครับ
อ่า
แต่ตัวใหญ่เฉย
อ่าแต่
แล้วก็ต้องหาหาประสบการณ์ให้เวลากัน